เร็วเลย มาแล้วนะคะ ต้องเล่นให้คุ้มค่านะคะ คุณเกิ้ลค่ะ คุณเกิ้ลต้องเล่นให้คุ้มค่ามิวสิกนะคะ ค่ะ ผ่านแค่แวบเดียวนี่จ่ายเท่าไหร่เนาะ ฮะ ไปทางนี้ ไปแล้วไปดูแก้วมังกรกันแล้ว แก้วมังกรโตยัง เร็วๆ ไป เอาลมไม่พัดแล้วเมื่อกี้สายน้ำ พัด เป็นคลื่นคลื่นสวยมากเลยนะคะ ไปเร็วลูกเร็ว ไป เร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วลูกเร็ว ไปเปล่า ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปแม่ไปนะ แม่ไปคนเดียวนะ เร็ว เร็ว ลมไม่ค่อยแรงแล้วเมื่อกี้ลมแรงนะคะ ไปเปล่า ไป ไปดูแก้วมังกรกันลูกเร็ว ค่ะบรรยากาศนะคะดูสิคะ เขียวๆน้ำท่วมนิดๆนะคะ แล้วก็มีแหนเขียวๆนะคะ มาอีกแล้วนะคะพระเอกมิวสิกนะคะ ตอนนี้กำลังเดินมานะคะเล่นให้คุ้มค่าหน่อยสิลูกอ้าวมีการนอนอีก พักผ่อนพักผ่อน จ่ายค่าตัวไปแล้วนะคะจ่ายค่าตัวไปแล้ว ขอพักผ่อนก่อน ดูปูดีกว่ามีปูป่ะเนี่ย ไปแล้ว แล้วไปเปล่า ดูปูดีกว่าเผื่อจะมีปูเหมือนวันนั้น ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญา ฝัน ตามองหน้าทำไม ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญ โหพระเอกมิวสิกนี่ ไม่ให้ซุ้มให้เสียง ที่เราจะถ่ายเลยอะ ไปอีกแล้ว เกินอย่าเดินเร็วดิ พี่คนจนไร้เงิน เดินเยี่ยมตอกน้องบอกว่าโสม ไอ้ใหญ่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  ไอ้ใหญ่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 ไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ กอดกับคนจน หน้ามนก็บ่นว่าเหม็น กอดคนดีขี่เบน เนื้อเย็นใจเต้นตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละผัวใหม่เป็นโก ตกเย็น นั่งเบนชอก็ยังนี้ถึงลืมพี่ชาวนา ไอ้ใหญ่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  ไอ้ใหญ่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  ไอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ Google พระเอกปุ๊กไปไกลซะเหลือเกิน ตามไม่ทัน แสงแดดโอ้โห นี่นะคะ โอ้แดด สวยมากสะท้อนกับน้ำนะคะ เป็นยังไงมั่งคะบรรยากาศ ท้องทุ่งนา รับแสงแดดและสายลมพร้อมด้วยลมเย็นๆนะคะ ค่ะ ก็